เมื่อโรเซ่ BLACKPINK มีข่าวลือเกี่ยวกับการคัมแบ็กเดี่ยวหลุดออกมา เพราะเธอได้โพสต์ภาพลงบน อินสตาแกรมจนกลายเป็นที่ฮือฮา โรเซ่ BLACKPINK หนึ่งในสาวมหัศจรรย์ของวงการเคป๊อปที่มีน้ำเสียงหวานละมุนแต่ทรงพลัง ของเธอได้กลายเป็น role model ของใครหลายคนที่จุดประกายความคิดที่อยากจะเป็นศิลปิน ความฝันที่หลายคนท้อถอยออกมาเพราะทางเดินเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม แต่โรเซ่ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าความพยายามจะไม่ทำร้ายใคร และการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจะส่งผลตอบรับที่ยิ่งใหญ่ของโลกไอดอล โรเซ่ BLACKPINK มีข่าวลือว่าจะคัมแบ็กเดี่ยว โรเซ่เดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยโดยเพลง On the Ground ซึ่งเป็นศิลปินเดี่ยวหญิงชาวเกาหลีในสหรัฐอเมริกาที่ได้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม จนทำให้เพลงพุ่งขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งทั้งใน Global สองร้อย และ Global เอ็กซ์ ซี แอล ชาร์ตของสหรัฐอเมริกาไม่พอเพียงเท่านี้ โรเซ่เป็นผู้มีอิทธิพลในแวดวงแฟชั่นอีกด้วย จะเห็นได้จากการเป็น brand ambassador ระดับโลก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม โรเซ่แชร์รูปภาพด้านล่างในสตอรี่อินสตาแกรมของเธอว่าอยู่ในสตูดิโอบันทึกเสียงสักแห่ง ซึ่งก่อนหน้านี้สมาชิก BLACKPINK ยังได้ถูกพบว่ากำลังรับประทานอาหารร่วมกับรอนเพอร์รี่ ซี อี โอ ของโคลัมเบียเรคคอร์ด หลังจากการเจรจาของโรเซ่กับ YG เอ็น ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาเกี่ยวศิลปินเดี่ยวของเธอ มีรายงานเข้ามาว่าเธอยังถูกโปรดิวเซอร์ยอดนิยมหลายรายจากต่างประเทศติดตามบนอินสตาแกรมของเธออีกด้วย BLACKPINK ต่อสัญญากับ YG เอ็น ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม และพวกเขาจะดำเนินกิจกรรมกลุ่มกันต่อไป ส่วนกิจกรรมเดี่ยวของแต่ละคนจะโปรโมทผลงานอย่างอิสระ ไม่ผ่าน YG เอ็น